ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับไอ้มิ้น อ่ะวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม กิจกรรมนี้เนาะมันจะหมดวันแล้วมันคือกิจกรรม สุ่มอะไรเนี่ย ปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาวโอ้โหมาดูก่อนว่าเราไม่มีอะไรบ้างโอ้ไม่มีปึมเลย ไม่มีตั้งหกชุดอ่ะอันนี้มันบอกว่าการันตีหนึ่ง skin ทุกร้อยห้าสิบรอบนะร้อยห้าสิบรอบป่ะ มันตกเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้อ่ะการันตีเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ มาทุกคน ต้องสุ่มประมาณกี่รอบวะสามสิบรอบป่ะไม่รู้ <laughs> ไม่ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเลยลีลาทำไมกดเลยมาตาแรกไป เราจะได้ของแถมหรือเปล่านะ บึ๊บ บึ๊บ ดู อุ้ยสี่โอ้ยออกสีด้วยสอง โอ้หนึ่งหนึ่งสองสอง สามอุ้ย ออกดีนะเนี่ยมีห้าด้วย ไปรอบแรกมา โอ้โห มันมี spoil ด้าน <laughs> มันมี spoil ด้านข้างด้วยว่าสุ่มไปเท่าไหร่ อ่ะตอนนี้สุ่มไปสามทีแล้วนะ สี่ ห้า หก อุ้ยไหล เจ็ด ไหลแบบไหลแบบ อย่างไวอ่ะเพชรอ่ะ แปด เก้า การันตีตานี้ใช่ไหมสิบรอบ สิบ เอ้าไม่ใช่หรอ เอาชิบหายแล้วไม่ใช่สิบรอบเหรอ อืม อย่าทำแบบนี้สิบสามสิบสี่ โอ้สิบสี่มามาเร็วมาเร็ว ที่ผมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ไม่อยากได้ ผมอยากได้สองชุดมาใหม่เนี่ยอย่างชุดผู้หญิงเนี่ยทรงผมอย่างสวยเลย มาดูมาดู ขาดอีกหนึ่งร้อยกว่านะหนึ่งร้อยกว่าโทเค็นถึงจะแลกได้ อีกร้อยกว่าเอาทุกคนมาห้าพันเพชร มันจะ เอาไว้สุ่มเม้นต่อไปก็ไม่ได้ ไป ยังไม่ครบ เอ้ย อีกรอบเดียวอีกสองน่าจะสองรอบ ทุกคน น่าจะอีกรอบเดียว ไปเลยหูย ไปแลกอย่างเดี๋ยวถ้าขอดูของผู้ชายก่อน ทรงผมของผู้ชายอุ้ยก็เท่นะ อ่าลังเลลังเลหรือจะเอาสองชุดไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ย เอาชุดผู้หญิงไปก่อนเดี๋ยวชุดผู้ชายเดี๋ยวค่อยว่ากันของแถมเราก็ค่อนข้างของแถมเราไม่มีเลยเนาะมันได้การันตีใช่ไหม แล้วเราลืมนับด้วยเอาทุกคนผมอ่าทุกคนถ้าใครดูถึงตอนนี้บอกผมหน่อยว่าผมต้องสุ่มอีกกี่ทีถึงจะได้ ถึงจะได้ไอ้ตัวที่สองอ่ะเป็นการันตีอ่ะเออผมผมลืมนับ อืมมันมันสิบสี่ครั้งไง แรกมันสิบสี่ครั้งแล้วเมื่อกี้ผมสุ่มต่ออีกกี่ครั้งวะ อ่ะโอเค คลิปนี้เอาแค่ชุดผู้หญิงพอนะเพชรจะหมดไปละทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยโอ้ยเพชรไหลเป็นน้ำเลยกิจกรรมอะไรวะเนี่ยเสียตั้งเยอะ ไป